สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดประชุมรับฟังความคิดเห็น และความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จากกลุ่มประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า กลุ่มชุมชน รวมไปถึงตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐที่มีต่อแผนยุทธศาสตร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ดร.มงคล ตรีกิจจานนท์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานการประชุม เพื่อรับฟังความคิดเห็นและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่มีต่อแผนยุทธศาสตร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พ.ศ. 2567 ถึง 2571 และแผนปฏิบัติการ กฟภ. ประจำปี 2567 โดยมีกลุ่มหน่วยงานกำกับดูแลและภาครัฐ อาทิกระทรวงพลังงาน กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน รวมถึงกลุ่มลูกค้าและผู้ใช้ไฟฟ้า กลุ่มพันธมิตร กลุ่มชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม ผู้บริหาร พนักงาน ร่วมประชุม
ณ ห้องประชุมทวารวดี ชั้น 22 อาคาร LED สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และผ่านระบบ Webex
การดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกกลุ่ม ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จึงได้จัดการประชุมดังกล่าวขึ้น เพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ต่อทิศทางการดำเนินงานและแผนยุทธศาสตร์ของ PEA สร้างการมีส่วนร่วม สร้างความเข้าใจ และรวบรวมข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน PEA ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ และวิสัยทัศน์อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองยุทธศาสตร์ของประเทศ และรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ ที่ตัวแทนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากทุกกลุ่มที่ได้มีการเสนอในที่ประชุมในครั้งนี้ จะถูกใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน PEA ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองยุทธศาสตร์ของประเทศต่อไปครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ